สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยในเกม Fortnite Night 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 โฟเองนักเลงพอด้วย <laughs> ก็ ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เมื่อคลิปล่าสุดที่อัพขึ้นไปอะนะ ก็พวกเราก็สามารถที่จะเก็บ Victory ได้ตั้งแต่เกมแรกของวันเลย วันนี้พวกเราก็เลยที่จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์เดิมนะฮะ <laughs> ว่าคืนนี้เราจะสามารถเก็บ Victory ได้อีกหรือเปล่าก็ ไหนขอเสียงความพร้อมของทีมงานหน่อยแล้ว อ่ะพร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
โอ้ไม่ได้ยินเลย
ไม่พร้อม
<laughs> เอาใหม่พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไม่พร้อม
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> สำหรับความร่วมมือ โอเคป่ะลุยกันดีกว่า
อุ้ย
ไปเฮ้ยอะไร
คุณภาพครับ มาสามคน
อ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ได้ feel เหรอ
หืม
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ feel เหรอไม่ได้ดู
ดอนฟิวไปพี่ดอน
อ้าวเหรอเฮ้ยเรา แค่นี้ก็เพียงพอแล้วต่อให้หน่อย
ยังไงหรอ
<laughs> ก็เรามากัน3คนไงแต่เมื่อกี้ don't feel เหรอไม่ทันได้ดู
นี้ได้ไหม
ลงไหน ลงโหดนะแมวไปก็ได้ไป
จริงเหรอ
โหดนะคนเยอะนะ <laughs> ด้วยความมั่นใจไปลุย
คือของเรามันยังเป็น question mark อยู่
อ๋อยังไม่เคยไปใช่ไหมเออดี
ใช่ใช่
มีฮอด้วยเนี่ยแต่ไม่มีเอเจนต์อะไรใช่ไหมข้างบนเนี่ย
บินไปไม่ถึงอ่ะ
หรือมี
ข้างบนข้างบนไม่มี
โอเคโอเค
เขาบินไปไม่ถึง
มันไม่
ลงกับเพื่อนอีกต่างหากเอาลงกับใครก็ไม่รู้ จับขวานตีกันแล้วอ่ะ อ๋อนั่นเพื่อนเราปะวะไม่ใช่อ่ะ
อะไร
เขาเป็นใครไม่รู้ เขาจับขวานตีกัน
เฮ้ยอ้าวเจอเจอ
ลงมาข้างล่างอีก
เจอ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 เดี๋ยวเขย่าให้เดี๋ยวเขย่าให้
เจอเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยสองคนเนี้ย
ไหน mark ดิ mark เขย่าให้ เป็นไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย3คนทางขวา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 ขวาสับปะรดขวาขวา เอ้ยเอาไม่ตาย2 ทีเอ้ยน็อกน็อกน็อกอีกคนนึง
ขวาไหนวะ
อีกคนนึงในบ้านชาร์จด้วยโดดอีกเอ้ย <laughs> ยิงไม่โดน
ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
โอเค อันนี้คนละตี้กันเหรอเนี่ย คนละตี้กันเหรอ
คนละตี้กันมันตบตีกันตั้งแต่ตอนลงเขาแหละ
โอ้โห แม่
แต่มันไม่เห็นเรา <laughs> ถ้ามันเห็นเรา
นี่เดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวด้วยไปไหนไปกันไป <laughs> เผื่อเพื่อนเขาจะมาหา
เราอาจจะไม่รอด
<laughs> เก็บมันเก็บไม่ได้อ่ะ bye bye ลาก่อน อันนี้มันมีกล่องกี่กล่องวะเนี่ย ดูหลังรถ1กล่อง2กล่อง มันเอ้ยมันก็โอเคอยู่นะถ้ามันมีแบบว่าสัก 4-5 กล่องมันก็โอเคอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย ในบ้านหลังนี้ก็มีใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินเสียงหนึ่งกล่อง
มีเยอะอยู่พี่
มี
เออ นี่มันอาจจะเป็นแบบบ้านลับของฐานทัพลับของพวกเรานะครับเรียกว่า secret base อะไรเงี้ยลงบ่อยๆแล้วก็ลงไปพร้อมยังอะไปบ้านแมวกันดีกว่าไปรีบแย่งปืนที่บ้านแมวกัน ไปไหมไปไหมไปไหม บ้านแมวไหม
เดี๋ยวผมเช็คก่อนเหมือนมีคนยิงกันพี่
โอเค
มาไหมพี่ผมมาแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป จอดรถป่ะ
แป๊บแป๊บ
อุ้ยเราก็ลืมกินเกาะ เดี๋ยวเกาะไปมีอันนึง เร็ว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 จ้าไปนู่นแล้ว เอาไงดีวะสับปะรดมายัง เฮ้ยยิงใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
ยิงจ้าเหรอ
ผมยิงผมยิงผม
หลุดไม่ปลอบตัวนะลุยนะ ตุ้ง โอ้โอ้ย มันตีบันไดทิ้งด้วยอ่ะ เฮ้ย ปรับปืนแล้วเนี่ยอ๋อ AR เออ AR เขียวยังไม่มีด้วย โอ้ โหสับปะรดยิงตกใจไว้ บอสมันยังอยู่ไหมเนี่ย
เหมือนอยู่
โอเคถ้ายังไม่มีใครมาเอาบอสนี่คุ้มอยู่ เก็บพริกไว้ก่อน
มีเทลซังจอยมาแล้ว
เมทิโอซังเข้ามาเริ่มเกมไปแล้ว
เฮ้ย
เมทิโอซังต้องรอนิดหน่อยแล้วนะ
เฮ้ยมันยิง
ถ้าเรายิงไอ้นี่จะทำ damage ใส่บอทไหมวะยิงปั๊มน้ำมันเนี่ยดูดิ
เขายิงเรา
ตูม
เอาช่
ตูมตูม ตูมไม่เป็นระเบิดสักทีวะ เฮ้ยโอ้โห แตกเป็นจุน
เหลือกล่องห้องมีกล่องหนึ่งอยู่
บรรจงยิง มีปลาด้วยอ่ะไปกินก่อนดีกว่า กินก่อน ไปดูบอสกันดีกว่ายังอยู่ไหม ลูกน้องก็ยังอยู่โอ้ยตัวนี้ทำไมปืนมันเสียงโหดวะ ยังอยู่ไหม โอ้ มีกล้องวงจรปิด ฮัลโหลช่วยด้วย
หึ ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยมาช่วยกันยิงหน่อยเผื่อบอสยังอยู่ เฮ้ยนี่ไงเจอบอลแล้วเจอบอลแล้วอยู่ตรงหน้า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  เอ้ยเอ้ยมันงงอยู่มันงงอยู่ว่ายิงใครดีโอเคน็อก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 
อุ้ย โอ้นัดเดียวตายเลยพี่
ฮะฮะฮะอะไรอะไรใครยิง
โดนบอสยิงพี่ปืนทอง
อ๋อโอเคโอเค เอ้ย
เลือดน้อยมากเลย
เก็บปืนอะไรมาวะเนี่ยสลับปืนก่อน
โอ้ย
ลูกน้องมันอยู่ข้างบนเดี๋ยวเคลียร์ลูกน้องก่อน
โอ้ย
หมดยังหมดยัง
หายไปไหนแล้วอ่ะ
ตก เดี๋ยวขึ้นใหม่ๆแป๊บแป๊บ
จ้าบอยู่ไหนเนี่ยจ้าบอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
ดาวอยู่ข้างบน
โอ้โดนลูกซองลูกซองทองว่ะ
แล้วทำไมจ้าบถึงอยู่ข้างบนนี้ได้ไง
ไม่มาพี่
อ๋อคลานขึ้นมา
ใช่
เฮ้ยมันไม่น่าจะเร็วขึ้นนะมาช่วยกันชุบหรือมันเร็วขึ้นนะไม่นะเหมือนเท่าเดิม
ไม่นะเท่าเดิม มีเวลาตายตัว
เดี๋ยวจะเปิดคลัง
ข้างอยู่ไหนพี่
นี่แต่ว่ามันเครื่องอยู่ไหนอ๋อโอเคเจอละเจอละ อยู่นี้เลย วันเล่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 ปืนดีๆนะเลยเนี่ย
ไม่เอาปืนเหรอ
ไอ้ปืนนี้เธอระวังนะเนี่ยมันเอาเก็บไว้ก็ได้คือมันจะดีดตัวเองดีดศัตรูกระเด็นออกไปอะไรเงี้ย
จับแมชินกัน
ปืน นี่มีอาร์คด้วยว่ะ เร็วเข้ามาดูของกันแล้ว มี flare gun ด้วยใครถือจับถือป่ะ
แต่ผมถือก็ได้พี่ไป
โอเค
เข้ามากินเกาะให้เต็มก่อน
เธอเดินมาทั้งหน้าอ้อมเดินมาข้างหน้ามันตีไม่ได้ครั้งเนี้ย <laughs> ครั้งนี้มันตีไม่ได้ ปืน
ระวังนะพี่อันตรายทำไมเสียง้
โอ มีเสียงปืนมีเสียงปืนอยู่ แต่ยังไกลๆอยู่นะ เฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละไม่ไกลละเฮ้ยโหใกล้ๆเลยอ่ะเอาน็อกไปแล้วน็อกไปแล้วโอเค
นี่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  ตายแล้วตายแล้วพี่ตายเลย
โอ้ nice สิ่งปืนไวเอ้าจ้าบยิงตายพี่แม่ง <laughs> มาเก็บกระสุนนิสัยเสีย
เอาเลยพี่ผม เยอะพอสมควรแล้ว
เนาะโอ้รุ่งเรืองขนาดนั้นเลยนะทีมเรา
ไปฟาร์มนะพี่ไม่ ยากลำบาก
มีเกาะใหญ่สับปะรดเก็บให้ตันใช่ไหมถือเกาะใหญ่อยู่เก็บให้ตันเลย พี่เก็บไอ้ปืนดีดกระเด้งเด้งเด้งมาไอ้ที่มันยิงแล้วกระเด็นกระดอนอ่ะเผื่อได้ใช้ตอน late game อะไรเงี้ย แหมอยากเก็บไอ้นี่มากเลยอ่ะจ้ามีช่องเก็บ
ผมจะเจอคน
decoy ไหม
เจอคนเจอคน
ไหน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  mark หน่อยหาไม่เจอ
เนี่ย ผม
อ๋อเห็นแล้ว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 
มาไม่ติด
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสแกนแล้วว่ะสายสำรวจ ขอ flare gun ลูกได้ไหม โอ้ยเห็นแล้ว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 โอ้ยโอ้ยไม่มันมีเสียง
อุ้ย
snipe มาจากข้างไหนข้างขวาว่ะ มันมี snipe ทางขวานะ
อุ้ยทางไหนฟะ
เขากินน้ำยากันแล้วอ่ะ นู่นหลังรถหลังรถ ทางขวาก็มีนะ วงบีบวงบีบวงบีบแล้ว เขาอ้อมไปแล้วเขาอ้อมไปแล้ว โดนโดนโดน โดนโดนโดน เฮ้ยเขาแคกนะ ไอ้ทางซ้ายเรานี่ก็จะทำไปเล่นไปนะเดี๋ยวเขาหันมายิงเรา
อุ้ยเขากระโดด
ลงมาแล้วลงมาแล้ว เออจะทำลายสิ่งก่อสร้างเรา อู้อู้
โอ้โห
อู้อู้สับปะรดโดนยิง
โดนแล้ว
เฮ้ยเขารอเราอยู่เขารอเราอยู่ เฮ้ย24ขาวเลือดขาวนะข้างหน้าตีข้างหน้าบนเขาอ่ะ24ขาว เขารออยู่อ่ะเอ้าจะโดนไหมเนี่ยโดน headshot ไหมเนี่ย นี่ยังดีที่มีต้นไม้ต้นนี้กันทางซ้ายให้เราอยู่นะ แง่ไหมแง่ไหมแง่ไหม อุ้ยไม่โดน เฮ้ย นี่เราเป็นพันธมิตรกันทางซ้ายสักแป๊บอะไรเงี้ย <laughs> เธอมีความตุมตามมาเลยหน่อยไหมทำลายฐาน ลงมาแคลกแคลกเฮ้ยเขาเกือบน็อกแล้วเกือบน็อกแล้วนี่เกือบน็อกแล้วเกือบน็อกแล้ว
ไม่มีเลย
อัดเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป
โดนไหมเนี่ย
แหม เขาจะพยายามจะเข้าไปในบ้านนั้นน่ะ
นี่แล้วพี่มานี่แล้ว
ทางไหนขวาใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
โถทางขวาทางขวา
แล้วซ้ายเรานี่ยังไง
เขากำลังค่อยเขวอยู่อ่ะ
ย้ายก่อนไหมพี่
เดี๋ยวเราเอียงเอ็นมาทางวงก่อน
อุ้ย พี่ไม้ระวังอย่าเดินไปช่องนั้นพี่ไม้มีคนมามีคนมา
มาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วโอ้ยข้างหน้าเราก็ยิง โอ้โห โอ้ยมีคนมาแล้ว <laughs> มาแล้วไปไหนแล้ว โดนไหมวะไม่โดนเฮ้ยเอาอีกตัว อ้อมหลังแล้วอ้อมหลังแล้ว
วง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 กิน
48ข้างบนข้างบนหัวบนหัว
แต่ได้วงโอ้โห โดนวง
โอ้ย
เหรอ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 ยังอยู่ดีกันไหม
อยู่เหลือผมคนนึงแล้วก็ข้างหน้ามิด
โอ้ โดนกระหน่ำยิงอยู่อ่ะจ๊บ
แก้มอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ตรงกลางว่ะ
แก้มข้างหน้าพี่มีคนนะ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> อยู่ตรงกลางอยู่ข้างหน้า
ถอยมาหาผมมาได้
ผมพี่โอ๊ยทางขวาพี่ก็มีว่ะเหมือนอย่างนั้นนะ โอ้โอ้โอ้ยิงเฮ้ยยิงได้ดียิงได้ดียิงได้ดี
มีทั้งซ้ายและขวาเลยนี่
ตามอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
สับปะรดอยู่ไหนเนี่ย สับปะรดยิง cover หน่อยได้ไหม
วง
พี่ไม้ ลอยไปแล้วอุ้ยสไนด์
อ้าวเหรอ เฮ้ยเราทำตัวนิ่งๆสักแป๊บจับให้เขายิงกันเองก่อนแป๊บนึงโอ้ยวงมาแย่ละทันไหมเนี่ย ลุกเอาไม่ทันว่ะ
โอ้โหไม่ทัน แต่ก่อน
ยากอยู่ยากมาก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบนหัว
โอ้หายกาว
จะมีเวลาให้เราได้ฮิวเลือดไหม หัวเรามาแล้วอ่ะ ไอ้ทางขวาเราตายแล้วเหรอเขามาเล็งเราเนี่ยยังนะใช่ไหม6 คนเนี่ย
อยู่ข้างบน
โอ้
เดียวนิดเดียว
แหมที่สี่ ดูเป็นความ สับสนอลมนอลหมาดมาก เรา ลองลงที
นี้ได้ปะ
่ไม่เอา
มีอะไรไหมอ่ะ
มันไม่มีนั่นมันมีแต่บ้านหลังเดียวนี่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 สีเหลืองเหลืองนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ไป let's go ไหนน้ำมันก็ลดให้แล้วนะ ตอนแรกน้ำมันท่วมหมดเลยนะตรงนั้นนะเห็นแต่หลังคาไม่มีอะไรตรงนี้น้ำมันลดแล้ว เนี่ยตอนนี้พี่เป็นคน นำทางแล้ว
แล้วอะไรที่มันอยู่ในน้ำนั่นน่ะเรือเหรอ
เลย ฮะ อะไรเรือเฮ้ยเรือนั้นดีนะเรือเดดพูลตรงนั้นอะกล่องเยอะมากเลยอะ เราจะไป
เราว่ายไปได้ปะ
ไหมล่ะเอาลงนี้ก่อนแล้วกันเผื่อ โอ้แต่มันน่าไปเหมือนกันนะไม่เป็นไรลงละ
ถ้าขับเรือไปก็ได้
ลืมไปว่าบ้านใหญ่มันไม่ค่อยมีกล่อง ขอปืนขอปืน มันมีแบบว่าไอ้ถังน้ำเต็มเลย
มีถังเต็มเลย
เราอยากได้ปืนอ่ะเฮ้ยเราขอโทษเมื่อกี้เราไปตีอยู่คนเดียว โอ้โอ้โอ้
ไม่เป็นไร
โอเค thank you
นี่
ลงไปหาปืนกันเถอะ โอมโอ้ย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  ลุงนี้โอมทุกกล่องก็ดีเนี่ยเปิดมาได้สกาเลยวะ
เฮ้ย
อะไร
ติ้งพี่
อะไรนะ
แอนติ้ง ติ้งเลเฟิล
แล้วตกใจทำไม Hunting Rifle
สีม่วงไง
ดีไหม เมื่อกี้พี่ถืออยู่นะยิงใครไม่ได้เลยวะ <laughs> เฮ้ยมีเสียงอะไรเหรอ
ต้องยิงระยะพี่
เมทิโอเรียก
อ๋อมีถังหันษาใช่ไหมโอเคโอเค โอเค I'm ready
เราผมหน่อยอะ
จับ
จะเต็มแล้ว
จับ
เฮ้ยเออผมเต็มแล้วนี่หว่า
อ๋อโอเคจับเต็มแล้วไป let's go
ตื่นเต้นเฉยเลย
ありがとうございますเมืองนี้ช่างเงียบสงบ
เน็ตไม่ดีเลย
โอ้ยเสียงเหมือนคนยิงมา คนยิงโดนดินเนี่ยแปลกแปลกแต่ทำไมไม่มีทิศทางนะ เขายิงกันอยู่ไหม ใช่ใช่ทางนู้นนะทางนู้นนะทางนู้นนะ เฮ้ เหมือนมีคนหลุดหรือเปล่า เฮ้ยเธอวิดีโอหลุด
เมสั่งหลุด
วิดีโอหลุด
แมว
เดี๋ยวไปดูของก่อนว่าถือมีอะไรถือบ้าง
เมทิโอตกหอตาย
ปลาเธอเก็บปลา flare gun เราก็ยังเต็มอยู่ จะเปลี่ยนปลากับไอเนี่ยปลากับไอ พยาบาลอ่ะ ระวังนะมัน เสียง snipe มาจากไหนวะจาบหรือเปล่า จาบยิงใช่ไหม 9 คนแล้วเฮ้ย
ไม่มีฉีกมาตัว
9 คนแล้วอย่างมากก็3
อะไรพี่
ตี้3 ตี้เหรอน่าจะ3ประมาณ3นะสู้ได้สู้ได้สู้ได้
ไม่โดน What the heck
พอไหมสับรถ
อืม
โดน25
เน็ตไม่ค่อยดีนะ
เฮ้ยแคกป่ะ
ก่อแตก
โอ้น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยข้างๆก็มี
ไหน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  ในย่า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 
ก่อแตก
แค่ไหนคะ
ปืน flare ไปกินสิ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ออกไหมออกไหมในย่าออกไหมเอาไปอีกลูกไหมจะออกไหมจะออกไม่ออกจะออกไม่ออก แหมรีบหนีเลยเฮ้ยมีคนมาชาร์จแล้วมีคนมาชาร์จแล้ว ก่อแตกแคลกแคลกแคลก35มาแล้ว อย่าอ้อมพี่อย่าอ้อมพี่อย่าอ้อมพี่20เลือดขาว
อยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้ยทำไมยิงมันโดดวะ น็อกเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งคนหรือไม่หรือเปล่าวะ เฮ้ยโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วเธอโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
ไหนอะไม่เห็น
ทางนี้ทางเราทางเราทางเรา เอ้ย เขาวิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว โดดมาแล้วก็วิ่งกลับนี่คืออะไรวะ น็อก อีกหนึ่งของแท้เปล่าเฮ้ยข้างล่างนู่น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  ยิงแบบบรรจงปานี่เลือดขาว29 29 29อีก2 ทีอีก2 ทีน็อกพี่น้องอีก2 ทีน็อก
น็อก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 
อีกตัวหนึ่งสุดท้ายของแท้ข้างหน้านู่นข้างหน้านู่นนู่น sniper ready เล็งยิงเลยเรียบร้อย แหม
เย้
ไงล่ะโอ้โห ได้นอนสักที โอ้ย ไปเดี๋ยวเมทีโอสั่งแล้วจะเข้ามาบอกลาไหมเนี่ย สงสารอ่ะชนะด้วยนะถ้า
อื
<laughs> คือแบบเขาหลุดแล้วชนะนี้จะรู้สึกยังไงวะเนี่ย
ม